สวัสดีครับ ผมเด็กชายปรินานบาซัน วันนี้ผมเป็นตัวแทนจะมาแสดงละครเรื่อง รักโลก เลิกใช้พลาสติก เราไปดูกันเลยครับ
ขนมร้านนี้อร่อยจังวะ
อันนี้ก็อร่อย
เอาไหมครับเอาไหมเพื่อน หมดแล้วทิ้งเลยว่ะ
อร่อยสุดหมดแล้วนะ
เฮ้ย มาเก็บก่อน เนี่ย ทิ้งไว้ทำไมเนี่ย มาเก็บแล้ว มาเก็บก่อน ไปทิ้งขยะกันเถอะ เออเนี่ยเธอว่า โรงเรียนเราเนี่ยมีถุงพลาสติกเยอะมากเลยเธอว่าไหม
ใช่
คิดเหมือนกันเลยเออแล้วเราจะ ช่วยลด ขยะในโรงเรียนได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเราคิดออกแล้วเรามาใช้ถุง ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกดีกว่าไหม
เอ้ยดีนะเราเห็นด้วยเลย
งั้นเรามาใช้แก้วแบบนี้แทนแก้วพลาสติกดีไหม
เอ้ยได้ได้สิ
ได้สิ
อ๋องั้นพวกเราก็ใช้จานแทนถ้วยพลาสติกดีไหมทุกคน
ดี
ดีเลย
งั้น เราไปเริ่มใช้กับโรงเรียนเรากันเถอะไป
ไปกัน
ไปกันเลย
เฮ้ยล้างก่อนแล้วไปซื้อขนมกัน
ซื้อน้ำก่อนนะเราน้ำพี่เอาน้ำแก้วหนึ่งครับ อุ้ยแก้วนี้เนี่ยใช้ดีนะเพื่อน
เฮ้ยเธอ อย่าใส่แก้วนั้นเลยเอาใส่แก้วนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้ เอาโกโก้ครับ ครับ
เฮ้ยเราอยากอยากกินนี่แบบนี้ ครับเอาขนมนี้ครับ
ไม่ถูกนะ
ครับ
เฮ้ยเธอเธอใส่จานนี้ดีกว่า
เฮ้ยเราอยากกินขนมนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยดีกว่า อันนี้ด้วยเลย
แม่ค้าแม่ค้าใส่ถุง
นี่อย่าใส่ถุงพลาสติกสิ
เอาเลยเราใส่ถุงอะไรล่ะ
ใส่ถุงผ้าสิ
เฮ้ยเธอมากินขนมกับพวกเราไหม ได้สิ
เนี่ยเห็นไหมว่าใช้ถุงผ้าหนึ่งอาทิตย์อะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกหนึ่งร้อยล้านชิ้นต่อปีเลยนะ
แล้วถ้าใช้แก้วแบบนี้ก็สามารถลดพลาสติกได้เหมือนกันนะ
นั่นสิถุงพลาสติกมันย่อยสลายได้ยากทำให้โลกของเราร้อนขึ้น เห็นไหมว่าโทษของพลาสติกมีเยอะแยะมากมายนะพวกเรามาลดใช้พลาสติกกันดีไหม
ดี
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับละครเรื่องรักโลกลดใช้พลาสติก พวกเราอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันลดใช้พลาสติก เพื่อโลกของเราสำสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณครับ
บ๊ายบาย